หกเจ็ดกัดเอาเร็วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดกัดกางแขนขึ้นสองเร็วสามสวัสดีครับสี่ห้าหกเจ็ดกัดเอาเร็ว สองสามสี่ห้าหกเจ็ดกัดเอาไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ยฝนตกยิ่งร้อน สามสี่ห้าหกเจ็ดกัดเอาย่อลงสองสามเร็วสี่ห้าหกเจ็ดกัดเอาเร็วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดกัดย่อลงค่ะย่อลงหลังตรงขาตึงสามสี่ห้าหกเจ็ดกัดเอาไปสองสามสี่ห้าหกเจ็ดกัดด้านมา สามสี่ห้าหกเจ็ดกัดเอาเร็วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดกัดอร่อยหนึ่งสองสามเร็วสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าหนึ่งสองสามอ่ะ